เนี่ย เห็นลั่น
ที่ไหนวะ
อ้าว
ฮะ
เอาเขาแล้ว
มีซ้ายไง
ไปด้วย
นี่ไง
ทันใจอ่ะแนวไก่เบียง
ยัง
ไก่มีวะล่ะ
มีดิ
เอาดิ
มาเมื่อเช้าเนี่ย
ทำไมแล้วเหรอ
โอ้ยสองคนนี้มันปีนต้นไม้เก่งว่ะ
อ้าวสัตว์กูกำลังจะขึ้นมึงว่ากูสามคนเป็นลิงใช่ไหมเนี่ย
เบาๆเนาะไอ้เหี้ยแตกแล้ว เบา
หุย ดูขึ้นไว้ไงโน่ย
ขึ้นมา
เดี๋ยวเพิ่งจับต้นนี้ แตกแล้ว
ขึ้นไว้อะ
ไหนวะ
บนมึงขึ้นไปยืนลนตรงนั้นนะ
ยิงซ้ายเนี่ย
กิ่งที่มึงจับ
เออ ตรงสามงาสามอ่ะ
ได้
ชมชมลงมาดู
ตามนี้ตรงไหนก็อยู่บนหัวเลยนะ
ให้เรา ให้เอา
มองไม่เห็นนะ
เราไม่ต้อง
เอามานี่
อ๋อเห็นแล้ว
ชม ชมมัน
เอามา
เอาขึ้นดีๆจะถ่ายคลิป
ขึ้นมา
ขึ้นดีๆจะถ่ายคลิป
เร็วๆจะแตกแล้ว
แล้วพึ่งที่พี่บอกอะ
ให้ตี
ใครให้ดี
เจ้าของบ้านมันติดบ้านเขาอะไม่ต้อง
ฮะ
อันนี้
แล้วบอกเขาตามให้พี่ที
มามามา
อีกคนนะตามให้มาตี มันติดบ้านเขาไม่ใช่บ้านเขาเห็นเขาไม่เห็นไม่กวนเขามั้ง
บ้างค่ะ
นี่ลอยไปมันก็รอไว้สองกิ่งเลยนะ
โอ้โห
ฮะ
โน่น ตอม มึงออกไปตรงห้าดาวใช่ไหมเลี้ยวขวาไปตรงตัว
เดี๋ยวไปดิโจ้
ผมก็แบบว่า
สนุกอะ แล้วบ้านใคร เออมึงเลยตัวสนุกไปหน่อย
มึงขึ้นไปก่อนมึงขึ้นไปนั่งก่อน
เลย
ตรงไหน
ตัวสนุกโนนอะ ทางบ้านอาดาวมึงเคยไปไหมน่ะตรงบ้านนากวนอะ
ขึ้นมาอีกดิ
ร้านยีตุยอะ
ใช่ปะที่เป็นตัวสนุกร้านค้า เดี๋ยวเลยไปหน่อยบ้านใครก็ไม่เคยเห็นเขา เดี๋ยวใส่รวมกระโปรงนั้นไปเลย ผลถุง มีหัวปะ มี มีอยู่สามหัวข้างบนอ่ะ
เราเปล่าเฮ้ย
เดี๋ยวก็หัวคอนนะ
นี่ล่อหูกูแล้วสัตว์
เฮ้ยมึงบินที่ไหนทั้งวันเลย
ห่วงนั้นอ่ะ
บินโชว์ไหม
ลองดูดิ กัดเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
ต่อยหู
แดงว่ามีบ้าง
ตัวต่อยหู
ไม่มีอะไรพี่
โอ้ย โอ้ยจืดต่อยหัว หามึงเอ้ยเจ็บเจ็บ เป่าลงมาเลยมีมต่อยหู
อ้าวแก้ไง
ใคร
เปีย
ฮะ
มิ้มใส่หูอ่ะ
เอามันบินโฉบมาเฉยๆ
ตัดได้แล้ว ตัด
คืนนี้ก็ อ๋อ ไก่ลวง
ทำไมนะกรรไกรร่วง
เออ
อ๋อ นึกว่า เอานึกว่าอยู่กับ ไอ้หนูน่ะ
เป็นไก่ล่วง
น้ำใหญ่ที่ไหน
ทำไม น้ำใหญ่ไหม
มิมครับ นะไง มีชุมๆบ้างอะมิมอ่ะ
ใช่
อาหารเยอะเหรอ ฮะ
ไปสายนี่นะ มันจะมีทางแยกนี่มันตัวชามันแต่มันสูงเลยวะ หลังใหญ่หลังนี่
นี่เหรอ
ตรงเนี้ยไปสายนี่นะ ไปประมาณกิโลกิโลกว่าเนี่ย
อ่า
จะมีรถชากับมีทางแยกไปเนี่ย
สูงเหรอ
มันสูง
ไม่เป็นไรขอให้มันดังใหญ่
สูงแค่ไหนได้ลุง
มีสองหลัง สองหลังเลย
ประมาณกิโลกว่านะ
อืมได้ได้
เราเลี้ยวขวาลงไปนี่นะ
เออเออ
ต้นต้นยำฉาอยู่ฝั่งไหนครับ
รถชาอยู่ก็ชายของนี่แหละชายถนนนี่แหละแล้วก็มีมีทางแยกเนี่ย
เข้าซอยไหนเนี่ย
ไปหน้าโนนนะฮะมีมีรถชาลูกไอ้มองรถชากันมันชาอยู่โค้งนี่แหละ
อ่าตรงโค้ง
เออลูกโค้งเลย
อ่าแล้วเราเลี้ยวขวาลงไปเลย
ไม่ไม่ไม่ถึงห้าจอมนะห้าห้าจอมนะ
อ่าไงจอมเหรอ
เออไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
ไหนไหนมาเยอะกันเลย
อ่าอ่าอ่า
รถชาไปสูงสูง
ได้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 
ตัดยังอ่ะ
ไหนน่ะ
แล้วพี่ไม่มีที่
กิ่งเล็กนะ
มึงก็แหมตัดซะอันนั้นเลยอะ
กิ่งมันเล็กเหรอ
ลองจะหักเข้ากิ่งเล็ก
แถวนี้ไม่มีพึ่งโพรงเหรอลุง
ไม่รู้จักอ่ะ
ฮะ
ไม่เคยหา
เหรอ
ไม่กล้าตีกลัวหรอก มันมีถึงหาจอมนะฮะมันมีชาแค่มองเห็นเลยมองเห็นต้นชา
ฮึบฮึบ ฮึบ อ่า
พอดีคำเลยนะ
อ่า
<laughs> พอดี
โอ้ยจบ โอเคแจมครับผมล้างหน่อยล้างหน่อยมือนี้ ไปสูง รอหูกูแดง